สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกครั้งในช่อง YouTube Anymimie นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองของเสื้อสายเดี่ยวสีขาวนะคะ คลิปที่หนึ่งเราถักตัวเสื้อกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวคลิปที่สองเรามาถักสายเสื้อแล้วก็ขอบด้านล่างตรงนี้กันนะคะ ไปดูวิธีการถักกันเลยค่ะ ตอนนี้มีถักสายเสื้อเสร็จแล้วหนึ่งข้างนะคะ ลองใส่ดูแล้วเนาะ ของมีความยาวของสายนะคะ อยู่ที่ แปด นิ้วเนาะ แปด นิ้วนี่คือเราจะถักเสร็จแล้วเราดึงแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าสายจะขยายเราจะได้รู้ว่าสายขยายได้ยาวถึงตรงไหนนะคะ ถ้าเราไม่ดึงเวลาที่เราใส่ไปสักพักแล้วสายเราจะยืดลงมาอีกนะคะ จะทำให้คอเสื้อเรากว้างกว่าเดิมนะคะ วิธีการถักคล้องห่วงเหมือนเดิมเลย ตรงนี้นะคะมีถักที่สามหลักนะคะ ได้ความกว้างสายประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ความกว้างที่กว้างกว่านี้ก็เพิ่มเป็นสี่หลักหรือห้าหลักก็ได้นะคะ ตรงนี้คือสามหลักเนาะ สามหลักความกว้างน่าจะประมาณที่ ประมาณหนึ่งเซนนะคะ เดี๋ยวมีทำที่สามหลักนะคะ สามหลักก็คือสามหลักตรงกลาง ตรงกลางตรงสามเหลี่ยมตรงนี้เลยนะคะ แทงไปแบบนี้เลย เสร็จแล้วเราเกี่ยวห่วงลอดออกมาแบบนี้ โซ่หนึ่งเพื่อล็อกงานนะคะ โซ่หนึ่งตรงนี้นะคะ เราจะไม่นับเป็นหนึ่งหลัก เสร็จแล้วเราจะถัก F นะคะ ลงหลักเดิมก่อนหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วถัก F ไปอีกสองหลักค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ถัก F มาครบสามหลักแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โซ่หนึ่ง เสร็จแล้วพลิกชิ้นงานค่ะ ถักแถวที่สอง โซ่หนึ่งตรงนี้ไม่นับเป็นหนึ่งหลักนะคะ ถัก F ลงช่องแรก เราจะถัก F ไปที่สามหลักทุกแถวเลยค่ะ พอครบสามหลักแบบนี้โซ่หนึ่ง พลิกกลับ โซ่หนึ่งพลิกกลับ ถัก สาม เอฟ นะคะ หรือถัก F ไปสามหลัก โซ่หนึ่ง พลิกกลับ สายเสื้อของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ของมี่จะถักให้ได้ความยาวที่ แปด นิ้วนะคะ หรือถักไปที่ ยี่สิบหก แถวเนาะ ความยาวของสายเสื้อตรงนี้แล้วแต่ขนาดตัวของเราเลยนะคะ ถักให้ได้ความยาวที่พอดีกับตัวเราแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอนที่เชื่อมสายกับชิ้นงานด้านหลัง ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ ตอนนี้ถักสายมาได้ความยาวที่ต้องการแล้วนะคะ ต่อไปเราจะเชื่อมเนาะ เราจะหยิบชิ้นด้านหลังขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะดูสายเสื้อของเราเนาะว่า จบแถวที่เราจบนะคะ ฝั่งที่จบอยู่ด้านขวาหรือว่าอยู่ด้านซ้ายนะคะ ของมี่อยู่ด้านขวา ของมี่จบที่ ยี่สิบหก แถวนะคะ เราจะเชื่อมแบบนี้เลย เราจะเชื่อมจากด้านในนะคะ พลิกออกมาแบบนี้ก่อน แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเรามองหาสามหลักของเราที่อยู่ตรงกลางนะคะ ของมี่ก็คือ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม แทงลงไปในหลักที่หนึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวห่วง เราจะดูสายด้วยนะคะ ไม่ให้สายบิดเนาะ เดี๋ยวนะคะ ดึงลอดมาแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วโซ่หนึ่ง แทงลอดลงห่วงที่สอง กับห่วงที่สองแบบนี้ เสร็จแล้วเกี่ยว ลอดออกมาเลยนะคะ เสร็จแล้วโซ่หนึ่ง แทงห่วงที่สาม กับห่วงที่สาม เกี่ยวลอด โซ่หนึ่ง ชิ้นงานที่เราเชื่อม ด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านนอกจะเป็นแบบนี้ พอได้แบบนี้แล้วตัดไปใหม่ได้เลยนะคะ แล้วก็เชื่อมให้เหมือนกันทั้งสองฝั่งเลย ด้านในชิ้นงานที่เราเชื่อมนะคะ ส่วนตรงนี้คือด้านนอก เดี๋ยวมีให้ดูด้านนอกทั้งสองฝั่งนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ตอนนี้เสร็จสายเสื้อแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาถักขอบสายเสื้อกันต่อนะคะ ก่อนที่จะไปถักขอบด้านล่างกันนะคะ ขั้นตอนต่อไปเรามาถักขอบแขนเสื้อกันต่อเลยนะคะ เราจะเริ่มถักจากใต้รักแร้ตรงนี้เนาะ เราจะคล้องห่วงเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วเราจะใช้เข็มแทงลงไปตรงห่วงใต้รักแร้ตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ เกี่ยวห่วงลอดออกมาเสร็จแล้วโซ่หนึ่งค่ะ เสร็จแล้วเราจะถัก X นะคะ หรือว่าคอทอลงไปในหลักเดิมหนึ่งครั้ง แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะถักคอทอ ลงไปทุกหลักนะคะ จนรอบ ขอบแขนเสื้อด้านนอกนะคะ ก็คือแบบนี้ จนมาวนกลับมานะคะ ขอบแขนด้านนอก เราจะเก็บปลายไหมไปด้วยเลยนะคะ แทงลงไปเกี่ยวขึ้นมามีสองห่วง แล้วก็ปลด พอเราถักมาถึงสายเสื้อตรงนี้นะคะ ในหนึ่งช่องหรือในหนึ่งแถวที่เราถักมานะคะ เราจะถัก สอง เอ็กซ์ นะคะ ลงไปในช่องเลย ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถัก X วนมาทุกหลักเลยนะคะ จนวนรอบจนมาถึงหลักสุดท้ายตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ พอเราถักมาจนวนรอบแล้วนะคะ เราก็จะถัก C กับหลักที่หนึ่งนะคะ กับหลักคอทอที่เราถักไว้เป็นหลักที่หนึ่งเนาะ แทงลงไปเลยนะคะ เกี่ยวลอดออกมาทั้งหมดเลย เสร็จแล้วโซ่หนึ่งเพื่อล็อกงานแล้วก็ตัดไปใหม่ได้เลยค่ะ ขอบเสื้อด้านนอกของเราก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ ตรงนี้คือถักขอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วนด้านในเรายังไม่ได้ถักเนาะ ให้ถักขอบด้านนอกให้เสร็จทั้งสองข้างเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาถักขอบด้านในด้วยกัน ข้างนี้มีถักเสร็จแล้วนะคะ ถ้าถักเสร็จทั้งสองข้าง เราจะถักเก็บขอบด้านใน ขอบด้านในเราจะถักบนเลยนะคะทั้งชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลังก็คือวนมาแบบนี้เลย เราจะเริ่มจากมุมฝั่งไหนก็ได้นะคะ เดี๋ยวมี่จะเริ่มจากมุมฝั่งตรงนี้เนาะ เราจะถักคอทอนะคะ ไปทุกหลักเหมือนเดิมจนวนรอบนะคะ โซ่หนึ่ง เสร็จแล้วถัก X นะคะ ลงหลักเดิม เราจะถัก X นะคะไปทุกหลักจนวนรอบนะคะ พอถึงสายตรงนี้เราก็จะถัก สอง เอ็กซ์ นะคะในในแต่ละแถวในแต่ละช่องแบบนี้เนาะ ถักบนให้จบเลยนะคะ แล้วก็เชื่อมแถวเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามา พอถักเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาถักขอบเสื้อด้วยกันค่ะ ตอนนี้เราถักขอบแขนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาถักขอบด้านล่างตรงนี้กันนะคะ เราจะเริ่มชิ้นงานจากด้านข้างแบบนี้นะคะ คล้องห่วงเหมือนเดิม เสร็จแล้วในระหว่างช่องนะคะ ระหว่างช่องที่เราถักแบบนี้เนาะ แบบนี้นะคะคือหนึ่งช่อง ตรงนี้อีกหนึ่งช่องนะคะในแต่ละช่องเราจะถักลงไปที่ สาม เอฟ นะคะ ช่องแบบนี้เนาะ เสร็จแล้วนะคะเราจะแทงลงไปในช่องแบบนี้เลย เกี่ยวห่วงที่เราทำไว้ขึ้นมา ถักโซ่สองนะคะ โซ่สองคือหลักแรก แถวที่หนึ่งเราจะถักทีนะคะ หรือว่าพอครึ่งคอ นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วข้ามมาถักในช่องถัดไปนะคะ ถักทีไปอีกสามครั้ง ข้ามมาถักช่องถัดไปเลยนะคะ พอเราถักมาถึงช่องตรงนี้แล้วนะคะ ช่องตรงนี้มีสามหลักนะคะ เราก็จะถักที่สามหลักเหมือนเดิม แบบนี้นะคะ ครบสามหลักแล้ว ข้ามมาถักในช่องตรงกลางแบบนี้เลยนะคะ สามหลัก ตรงนี้ก็มีสามหลักนะคะ แถวที่หนึ่งของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถักวนต่อไปให้จบแถวเลยนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันก่อนขึ้นแถวที่สองค่ะ พอเราถักมาวนรอบแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะถัก C กับหลักโซ่นะคะ หลักที่สองที่เราขึ้นไว้หลักแรกเนาะ แทงลงบนหลักโซ่หลักที่สองเลยนะคะ ต่อไปเราขึ้นแถวที่สองนะคะ โซ่สามเป็นหลักแรกค่ะ เสร็จแล้วเราจะถัก F นะคะ ไปอีกสามหลัก รวมกับหลักโซ่สามตรงนี้จะเป็นสี่หลักนะคะ แบบนี้เนาะ โซ่สองกั้น ข้ามสองหลักนะคะ หนึ่ง สอง ถัก F ไปอีกสี่หลักค่ะ โซ่สองกั้น ข้ามสองหลัก ถัก F ไปอีกสี่หลัก โซ่สองกั้น ข้ามสองหลัก ถัก F ไปสี่หลัก แถวที่สองนะคะ เราจะถักแบบนี้วนไปจนจบแถวนะคะ ถัก F ไปสี่หลัก โซ่สองก้าน ข้ามสองหลัก ถัก F สี่หลักนะคะ ถักให้จบแถวที่สองเลยนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันแถวที่สามค่ะ พอเราถักมาจนวนรอบแบบนี้นะคะ แล้วมีจำนวนห่วงที่ไม่พอดี เราสามารถเกลี่ยได้เลยนะคะ หรือว่าเพิ่มจำนวนโซ่ก็ได้นะคะ ถ้าจำนวนช่องตรงนี้ไม่มากไม่น้อยไม่สามารถจะแทรกได้แล้วเนาะ ก็เพิ่มไปอีกสัก หนึ่งถึงสอง โซ่นะคะ เพื่อไม่ให้ขอบตรงนี้ตึงเกินไป เสร็จแล้วเราก็จะเชื่อมนะคะ บนหลักโซ่หลักที่สาม เพื่อจบแถวที่สองนะคะ ตอนนี้จบแถวที่สอง ชิ้นงานเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วโซ่ห้าเป็นหลักแรกค่ะ ตรงนี้นะคะ เราจะข้ามหลัก F ตรงนี้นะคะ แล้วถัก สี่ F ลงในช่องโซ่สองค่ะโซ่สองก้านเหมือนเดิม เสร็จแล้วถัก สี่ F ลงในช่อง แถวที่สาม เราก็จะถัก สี่ F สลับกับโซ่สองเหมือนเดิมนะคะแถวที่สามก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถักวนต่อไปให้จบแถวนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอนบนมาถึงโซ่ห้าที่เราขึ้นไว้เป็นหลักแรกค่ะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ พอเราถักมาจนวนรอบถึงช่องสุดท้ายของแถวที่สามนะคะ หลังจากที่เราถักโซ่สองเสร็จแล้วเราจะถัก สาม F นะคะ ลงในช่องตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะเชื่อมแถวกับหลักโซ่หลักที่สามที่เราขึ้นมาห้าโซ่นะคะ ตอนต้นแถวเนาะ หนึ่ง สอง สาม แทงไปแล้วถัก C แบบนี้เลยนะคะ จบแถวที่สามแล้วเดี๋ยวเราขึ้นแถวที่สี่กันนะคะ แถวที่สี่เราจะถัก C มาก่อนนะคะ หนึ่งครั้ง โซ่สามค่ะ โซ่สามตรงนี้ก็คือหลักแรกเนาะ เสร็จแล้วถัก สาม เอฟ ค่ะ รวมกับหลักโซ่สามก็จะเป็น สี่ เอฟ หรือ เอฟ สี่ หลัก ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ โซ่สองกั้น ถัก สี่ เอฟ ลงในช่องโซ่ แล้วเราก็จะถักสลับไปจนจบแถวที่สี่ค่ะ ถักบนต่อไปให้จบแถวที่สี่เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันแถวที่ห้าแถวสุดท้ายค่ะ พอเราถักมาจนวนรอบแถวที่สี่นะคะ หลังจากที่เราถักโซ่สองเสร็จแล้ว เราก็จะถัก C บนหลักโซ่หลักที่สาม ที่เราขึ้นไว้หลักแรกนะคะ จบแถวที่สี่ ต่อไปเราขึ้นแถวที่ห้าแถวสุดท้ายนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ตัวเสื้อยาวกว่านี้ สามารถเพิ่มจำนวนแถวของตรงนี้ได้นะคะ ของมี่จะพอแล้ว แล้วก็จะถักจบที่แถวที่ห้านะคะ โซ่สองเป็นหลักแรก แถวที่ห้าเราจะถักทีหรือว่าพอครึ่งคอนะคะ ไปทุกหลักเลยค่ะ โซ่สองตรงนี้เราก็ถักทีสองหลักนะคะ แถวที่ห้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถักวนต่อไปให้จบแถวเลยค่ะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ ตอนนี้ถักแถวที่ห้ามาวนรอบแล้วนะคะ เราก็จะถัก C กับหลักโซ่หลักที่สอง เพื่อเชื่อมแถว แล้วก็โซ่หนึ่ง เพื่อล็อกงานแล้วตัดไปใหม่ได้เลยนะคะ ตอนนี้เราถักตัวเสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะเสร็จแล้วค่ะ เก็บปลายไหมที่มีตรงนี้นะคะ ซ่อนเก็บไว้ด้านในตัวเสื้อให้เรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีค่ะ ตอนนี้เราเก็บปลายไหมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวเสื้อของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ติดขัดสงสัยตรงไหน คอมเมนต์เข้ามาคุยสอบถามกันได้ใต้คลิปนะคะ หรือว่าจะทักทายส่งรูปให้มีดูได้ใน Facebook Page Mimi Hobby Craft นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ